ถ้าคุณเบื่อที่ต้องมาคอยแย่งปลั๊กใช้กัน วันนี้เรามีไอเทมดีๆมาแนะนำ เบื่อกันไหมกับปัญหาปลั๊กไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ต้องคอยแย่งกันอยู่ตลอด พอปลั๊กสามตาที่มีจำนวนที่จำกัด วันไหนที่นั่งกันเยอะๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ายิ่งนั่งรวมกันกลุ่มใหญ่ๆ ยิ่งต้องใช้การเสียบไฟมากขึ้น ไหนจะปลั๊กคอม ปลั๊กเน็ต หรือปลั๊กอื่นๆ ก็เต็มแล้ว งั้นเราลองเปลี่ยนจากปลั๊กสามตาธรรมดาธรรมดามาเป็นรางไฟกันดูไหม วันนี้ NSB OFFICE เราจะมาแนะนำไอเทมเด็ดสองตัว แล้วแต่ความสะดวกที่เราอยากใช้งานเลยมาที่ตัวแรกเป็นรางไฟแบบเบ้ารับด้านข้าง ตัวนี้จะมีจำหน่ายทั้งหมดสองสี คือสีดำและสีขาว ตัวอย่างการติดตั้งก็จะหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งจะมีช่องให้ใส่เบ้าเยอะ สามารถใช้ได้กับโต๊ะทั่วไปได้ทั้งหมดเลย ที่สามารถเจาะรูได้ ความพิเศษของรางไฟตัวนี้คือ จะซ่อนอยู่ที่ใต้โต๊ะ มาต่อตัวที่สอง รุ่นนี้จะเป็นแบบเบ้ารับด้านบน ส่วนใหญ่จะเหมาะกับโต๊ะประชุม หรือว่าโต๊ะขนาดใหญ่ที่ต้องการเสียบปลั๊กจากด้านบน ที่ต้องการใช้โชว์ปลั๊ก แต่รุ่นนี้ก็อาจต้องใช้ pop-up มาปิดเพิ่มความเรียบร้อย ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เราก็มีจำหน่ายสองสีเหมือนกัน คือสีดำแล้วก็สีขาว แต่แต่แต่ที่เราแนะนำมานะคะ ก็จะต้องทำการเดินไฟด้วยนะ อุปกรณ์เสริมของเราจะมีแค่ตัวโครงเท่านั้น หากสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาตรงมุมด้านซ้ายล่างได้เลย หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมผ่านทาง ไลน์ แอดของเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ